สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-Sang อีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้นะคะไอวี่ก็ จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะเมาส์มอยกันนิดนึงนะคะแบบ FC Ivy เนาะเมื่อก่อนเนี่ยไอวี่ขึ้นไลฟ์ประจำเลยนะคะที่ช่องนี้แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยได้ไลฟ์แล้วนะคะก็ จะทำคลิปอย่างเดียวเลยนะคะ ทีเนี้ยบางคนก็จะถามไอวี่ว่าเอ้ยทำไม มีคลิปแบบไปเที่ยวน้อยจังเนาะอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเลยหรอ เท่าที่รู้กันอยู่นะคะช่วงสถานการณ์เนาะโควิดแบบนี้นะคะก็ ไม่ค่อยจะได้ไปเที่ยวไหนนะคะก็จะมีแค่ว่าไปรีวิวรีสอร์ทอะไรอย่างนี้แล้วก็ ถ้ามีงานก็จะออกไปนะคะออกไป ได้มีแบบคลิปแจมเที่ยวบ้างนิดหน่อยนะคะส่วนมากก็จะทำคลิปอยู่กับบ้านเนาะ คลิปอยู่กับบ้านเราก็จะมี คลิปที่เป็น ต้นไม้ปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้ที่มีความมีสายเกษตรกรนะคะทั้งหลายตอนนี้ก็ทำอยู่นะคะ แล้วก็คลิปที่ทำกับข้าวนะคะทำอาหารอย่างเงี้ยไอวี่ก็ยังทำอยู่นะคะเพราะว่าเป็น คลิปแจ้งเกิดไอวี่นะคะแจ้งเกิดตั้งแต่ คลิปแรกๆที่ไอวี่มาทำ youtuber เนาะไอวี่ก็เป็นสายอาหารนะคะตอนหลังก็มาทำเป็นแบบกินเที่ยวรีวิวอะไรแบบนี้นะคะแบบส่วนมากก็จะเหมือนจะเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเอง แต่จะรีวิวซะเยอะนะช่วงนี้เนาะ แล้วก็ตอนนี้ไอวี่ก็ได้เปิดช่องนะคะอีกช่องหนึ่งนะคะชื่อช่อง Ivy Romance Angel นะคะทุกคนนะคะอาจจะบางคนเนาะไม่ใช่ทุกคนเนาะบางคนอาจจะรู้แล้วนะคะว่าไอวี่เปิดช่อง ดูดวงนะคะดูดวงพลังงานด้านความรักการงานและก็การเงินเนาะตัวนี้ไอวี่ก็เปิดช่องมาได้ประมาณ 1 เดือนแล้วนะคะสำหรับช่อง Ivy Romance Angel นะคะถ้า FC ของ Ivy นะคะที่จากช่องนี้นะคะ เข้าไปนะคะฝากเข้าไปดูแล้วก็ติดตามให้กำลังใจไอวี่หน่อยเนอะไป test พลังงานก็ได้นะคะว่าพลังงานของเรานะคะตรงกันหรือเปล่านะคะทุกคน ไอวี่จะดูเป็นแบบไหนหรอไอวี่จะดูดวง เป็นไพ่ทาโร่นะคะแล้วก็ไพ่ Oracle Card นะคะดูจาก card นะคะก็จะมี ในรูปแบบการแบบ มีไพ่ให้เลือก3กองเนาะก็เลือกพลังงานนะคะที่คุณชอบนะคะชอบกองที่1กองที่2หรือกองที่3อะไรแบบนี้นะคะเป็นแบบสไตล์แบบนี้นะคะ บางทีไอวี่ก็จะแบบ random เนาะเป็นคลิปวิดีโอ random ที่แบบว่า ใครเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะก็จะเป็นแบบ คลิปวิดีโออันเนี้ยเป็นของคุณอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากไอวี่ก็จะเน้นเรื่องความรักนะคะก็ การงานการเงิน ไอวี่ก็จะไม่ค่อยดูเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็ตอนนี้ไอวี่ก็มีผลิตภัณฑ์ของไอวี่เองนะคะที่ ส่งออกด้วยแล้วก็ขายในเมืองไทยด้วยนะคะ ก็ ที่ทำเองก็จะเป็นอันนี้นะคะคุกกี้นะคะคุกกี้สิงคโปร์นะคะ45 บาทนะคะราคา สนับสนุนไอวี่ก็ได้นะคะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็ไอวี่ก็มีกุนเชียงนะคะของแบรนด์ไอวี่นะคะกุนเชียงไอวี่หญิงแสงนะคะก็เป็นกุนเชียงหมูนะคะแล้วก็ กุนเชียงปลานะคะตัวนี้ไอวี่ก็จะขาย70 บาทนะคะ3แพ็ค200นะคะไอวี่จะส่งให้ฟรีเลยนะคะหรือใครอยากจะเป็นตัวแทนก็ติดต่อไอวี่มาที่เพจนะคะไอวี่ก็เปิดเพจด้วยนะคะชื่อเพจไอวี่หญิงแสงนะคะตอนนี้นะคะทำทุกอย่างนะคะหาเงินออนไลน์นะคะทุกคน แล้วก็มีน้ำพริกนะคะน้ำพริกก็ไอวี่หญิงแสงเช่นเดียวกันนะคะเป็นน้ำพริก นรกนะคะปลาสลิดนะคะน้ำรกปลาสลิดก็มีนรกแมงดาก็มีนะคะมีหลายชนิดเลยมีหลายอย่างนะคะเพื่อนๆก็ ทักกันเข้ามาได้นะคะในเพจนะคะ inbox มาเลยนะคะใครที่ยังไม่ได้กด ติดตามไอวี่ในเพจนะคะอย่าลืมเข้าไปติดตามไอวี่ในเพจด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะไอวี่ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะเพื่อนๆก็มาพูดคุยนิดหน่อยนะคะว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ FC ไอวี่นะคะฝากดูแลตัวเองด้วยนะคะสุขภาพนะคะ ตอนนี้ไอวี่ก็ได้ฉีดวัคซีนไปแล้วเนาะ แอสตราเซเนกาเนาะฉีดไปแล้ว1เข็มนะคะเดี๋ยวจะฉีดเข็มที่2นะคะ วันที่13กันยานะคะไอวี่จะฉีดเข็มที่2นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ฉีดนะคะก็ปรึกษาคุณหมอดีๆนะคะแล้วก็ ไปฉีดนะคะเพื่อ ป้องกันนะคะเป็นภูมิคุ้มกันนะคะเป็นภูมิคุ้มกันของเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะไอวี่ก็ไม่มีอะไรมากเลยจ้ะ ก็ มาพูดคุยกันนะคะก็คิดถึงนะคะ FC ทุกคนนะคะเพราะว่าไอวี่ก็ไม่ได้ค่อยขึ้นไลฟ์เนาะแล้วก็ นานๆนะคะอาจจะขึ้นทีนึงนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะอาจจะแบบ ถ้าว่างหรือว่าแบบไม่ได้ติดภารกิจอะไรมากนะคะเดี๋ยวก็จะขึ้นไลฟ์นะคะถ้าใครอยากดูดวงนะคะอย่าลืมนะคะไปดูนะคะที่ช่องตรงนี้นะคะ กดลิงก์นี้ไปเลยนะคะก็เข้าไปติดตามกดกระดิ่งไอวี่ได้นะคะ แล้วก็ไอวี่ก็ยังไม่ได้รับดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ตอนนี้ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ทักมาได้นะคะ ไม่แพง ปกติก็คิดแค่199 บาทนะคะ ค่าครูนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะไอวี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปวิดีโอไอวี่นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ไอวี่ด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็อย่าลืมข้ามนะคะ อย่าลืมข้ามโฆษณานะ ไม่ใช่อย่าลืมข้ามสิ โอ้ย ต้องห้ามอย่าข้ามนะคะ ขอกำลังใจอย่าข้ามโฆษณานะคะ youtuber นะคะ เงินเดือนน้อยมากนะคะ ทุกคน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ออกไปแค่นั้นเองนะคะ หรือไม่ก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์เราก็ได้นะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะ วันนี้จะพูดมากเกินไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ